ไปทำร้ายเขา
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเองต้องให้การต่อหน้าศาล หูฟังรู้เรื่อง
ครับ
เออ
พูดคุยได้
เดี๋ยวท่านตุลาการครับคือว่าลูกผมเพิ่งขึ้นศาลครั้งแรก
เออ
ไม่เคย
กลัวมันจะประหม่าเดี๋ยวท่าน
แล้วทำไง
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรก่อน
อ๋อยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับผม
อย่านะ ให้เวลา1 นาที
ตั้งจิตตั้งใจลูก
เชิญ
โอ้เอ
แก้มัดแก้มัด แก้ กูก็แก้ได้เนาะ แก้ตรงไหนอ๋อฝด
เอา จะขออะไรจะบนอะไรก็เอา
เออ
บทบาทศาลกล่าวลูก
เอาเฮ้ย
ไอ้หนู ไอ้หนู ให้บนลูกไม่ได้ให้ทรง ให้บนลูก
คนละเจ้าไปแล้ว
เอา
ไอ้หนูมีอะไรมาใหม่ๆพ่อก็งงเลยลูก
ให้บนบานศาลกล่าว
เนี่ยเปลี่ยนทุกคืนเลยเนี่ย
นี่จะเข้าล่างอีกแล้ว
บนลูกบน
เออ
เฮ้ยหลบหน่อยนะของเข้าตัว
จะไปทักมันแล้วก็ขายของอีก
ของเข้าตัว
เออเอาเออ เอา
หลบไปนิด
เออ เอาไม่เอา
มันไม่ฟังเราเลยลูก ไม่ฟังเลย
เออ
สาธุ
โอ้นี่เออ โอ้ย เออ
ฮัลโหล
เอาหมอ
ตั้มเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
เดี๋ยวพี่อ้อยโอนให้20ละไม่ใช่ลูก
พูดจะชัดแล้วนะ
ไม่ใช่ลูก มันกลัวผมฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่วันๆดูแต่ TikTok ไง
เออเอาอื้ออ้านหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับบ้านใครทั้งนั้นเลยลูก
โอ้ยโอ้ยไอ้ไม่อีกไม่เอาไม่อาไม่อาไม่อีกโอ้ยเอาถ้ามันอะไรไม่เอ่ยเออ
อะไรวะ แล้วไอ้โจ๊กมึงแปลเนี่ย
ดูท่าแล้วน่าจะตายทั้งพ่อทั้งลูกครับ
ทำไม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาฟังไม่รู้เรื่อง
มึงแปลเขาฟังพูดอะไรลูกมึงเนี่ย
ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมีอะไรเล่าไปเลยตั้งแต่ต้นยันจบ
ทีนี้เองเล่ามาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นเลย
เออ เอาไอเออ
ดอกไม้เยอะๆอ่ะ
อุทยานหลวง
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกไม้เยอะ
กระสุนดอกไม้ไหนโง่
ๆดอกไม้เยอะๆไม่มีอุทยาน
ดอกไม้ตรงนั้นมีดอกไม้เยอะ
ได้ดอกไม้เยอะ
เออ
แล้วลันกูซะด้วย
พี่หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้ย
หนึ่งคน
ผู้หญิงหนึ่งคน
ครับผม
เออ
เป็นไง ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ส่วนสูงประมาณนี้เลยครับ
เขาตัวเล็ก
ครับผม
เขาโหลด
นี่ตาเขาอย่างนี้เลยตาหวานๆ
ตา เบลอ
ครับผม
รู้สึกไง
คือเขาบอกลำพึงลำพันอ่ะ
บ่นเรื่องอะไร
ผู้หญิงเขาเป็นหวัดไงเสียง
เป็นหวัด บ่นเรื่องผัวเปล่า
พูดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮีย
องค์ราชบุตรองค์เนี้ย
บ่อยเตี้ยเตี้ยเนี่ย
ไม่เตียไม่ได้ไม่ได้
เรียกก็ไม่ได้ อ๋อไม่รู้จักชื่ออะชื่ออะไร
องค์อนุชิต
อนุชิต อนุชิต
อนุชิต
อะไรปิ๊ดปิ๊ดลูก
ไม่ใช่ อนุชิตพระองค์ท่าน
ทำเอง
เฮ้ย อนุชิตมายืน
เฮ้ย
โอ้ยนี่โลกอีก
โหลดกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้
จะติดพื้นแล้วเนี่ย โอ้โห
ไอ้หนูเดี๋ยวตะคริวกินลูก โหลดโหลดว่า
ทำไมไม่โตกันวะ
เออ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ตั้งแต่ฉากแรกยันเที่ยงคืนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเขาเก็บข้อมูลดีเนี่ย
คู่นี้
ผู้หญิงว่าไงลูก
ผู้หญิง
เขาเป็นใบ้ครับผู้หญิงอะ
ไม่เป็นไม้
เฮ้ยเว้ย
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
เว้ย
พูดยังไงเรา
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันไม่แต่งกับเธอหรอก
เออ
อธิบายปุ๊บ
มึงก็ดูปากนี่ดู
งงมากเลยเนี่ยเขาไม่แต่งกับเธอหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเธอไม่แต่งกับฉันใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
เฮ้ย
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
โอ้โหโหเลย มันแบบนี้เลย
เอ้ย
แล้วไงอีก
เออเออ
ปั้มไล่ปั้มผู้หญิง
เออ
องค์ไม่ถูกไล่ปั้มผู้หญิงคนนั้น
เอ้ย
แล้วเองเห็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เร็ว
เรียกพ่อ
พ่อตามไปดู
วิ่งตามไปดูเหตุการณ์
ครับผมไปดู
แล้วเห็นอะไรอีก
นี่
วิ่งผู้หญิงวิ่งหนีโอ้ซอยขายิกๆเลย
ผู้หญิงวิ่งหนี โดนดึงแขนโดนดึงแขน
ดึงแขนด้วย
ตบไปที่หน้าผู้ชายคนนั้น
ตบหน้าไป
ไอ้ผู้ชายคนนั้น โอ้จับไอ้ผู้ชายคนนั้นจับ
จับ
โดนตบ
โดนตบแล้วเป็นไง
เออ
โอ้โห
โอ้ย มันไม่ได้ร้อง ไม่ได้ร้องอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งลูก ตบหน้าผู้ชาย ผู้ชายตบกลับ
ตบผู้หญิงกลับ
ไอ้หนูแล้วผู้หญิงเวลาที่เขาสลบเขาทำหน้ากัน ยังหันไปเล่นหน้ากับคนดู
หน้ายังมีหน้าแท็กซี่อีก
ตาหวานไว้โดนตบ
อ๋อตบ
โอ้โหโดนตบ
เห็น เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เออเฮ้ย เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เดรัจฉาน
ไอ้หนู
ไอ้หนูหยิบดาบยังไงลูกไปปาดคอซะแล้ว
ไอ้จ้าช่วยก่อน
ไอ้จ้าดู ไอ้จ้าโอ้ยมึงมันง่อยไม่เหย เย็บตายแล้วเดรัจฉานเออตายซะแล้ว
นี่มีกันไม้ให้ด้วย
อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมแผลอยู่ไหมพอได้ถือก่อนเออ ระวังสิลูก ดู
โอ้ย
ขอโทษครับพี่
เออ
ลูกชายผมเห็นแล้วหยิบไม้
หยิบไม้
หยิบไม้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมา
ฟาดไปที่หัวผู้ชายคนนั้น
เออ พี่
ใคร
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 พี่
มา
มา
เออ โอ้โห
ไอ้หนู
เดรัจฉานเอ้ยไป ตายซะ ไหนเอ้ย
ไอ้หนูยังไม่ทันแทงเขาสะดุ้งแล้วว่ากลัวอะไรขนาดนั้นลูก
กลัวพลาด
งานที่แล้วก็เลือด ใครมาลูก
นี่
เฮ้ย
ว่า นี่เลย
เออหนีไปเลย
หนีไปเลย
หนีไปเลย
แล้วใครมาจับตัว
เนี่ย
เนี่ย
เออ
ชโลธร
อีหยอกหยอก
เออ
ใครลูกชโลธร
ชโลเขาชื่อว่าชโลธร
ไอ้อีหยอกทอง
เออ
ฮะ
ชโลธรชโลธรนี่ชัดเริ่มชัดแล้วลูก
ชโลธร
เออโอ้ย
เออเขามาจับตัว
ไอ้
เออ
เขามายังไง
เออ
ไอ้เราดาบไปด้วย
จับ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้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 
โอ้โหจับ
ไอ้ ไอ้ไอ้ เออนี่เหรอไอ้อะไรอะไร
โอ้โห ละเอียดยิบ
เฮ้ย
เออ
อย่ามายุ่งไอ้นี่โดผัวกูนะ
จ้า เอ้ย หายคนละเรื่องกันแล้ว
พูดไม่รู้
พูดจาอะไรแล้วจะบอก
อะไร
นี่เออ
มาจับตัว
ฟาบาทจะเป็นบางคนใบ้ไม่ได้นะคุณจึงค่ะ
เนี่ย
ไอ้คนเป็นใบ้มันพูดปกติมันไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย
แล้วพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อามีไม่เอา
มาพูดอะไรของมึงอ่ะ
โอ้โอ้ยเอาอีไอโอ้ยว่าไงเอ่ย
ก็ผมไม่รู้จริงๆผมจะเขาแบบ
โอ้โหลิ้น
แต่มันไม่ชัดเลยกู
เฮ้ย หายโดนป้ายลิ้นมันแข็งไปแล้ว
ลิ้นจุกปากโอ้โหเป็นไงเรียกแข้งเรียกขา
ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวไล่ไปพักเลยนี่
อ้าวเราก็ทุลา
อยู่ก่อน
อะไร
เออ
โอ้
เอออี
อ๋
ใช่
เอาอี
อ
ผมถามคำหนก
ว่า
ยายชุดแดงเนี่ยเมียเจ้าป่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ก็ดูสนิทสนมกันจัง
เป็นข้าราชการ
โอ้ย
จัดการ
คำให้การมีแค่นี้
ครับผม ลูกผมทำไปเพราะว่าช่วยผู้หญิง
อยากช่วยผู้หญิงคนนั้น
ครับ
แล้วก็ถูกชโลธรจับตัวเข้ามา
เออ
เอานั่งลงก่อน ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
โอ้โอ้
คำให้การของโจทก์และจำเลย ขัดแย้ง